สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ EP ที่ 8 นะครับ กับเกม Legend of Mana นะครับ ก่อนที่จะเริ่มภารกิจใน EP นี้นะครับ ผมขอ ทำการนำเสนออะไรสักอย่างหนึ่งครับ พอดีว่าหลังจากที่จบใน EP แล้วเนี่ย ผมไปทำการฟาร์ม skill หลังไมค์มานะครับ ณ ตอนนี้ skill ทั้ง ability นะครับ ทั้งตัวท่าไม้ตายของผมเนี่ยสำหรับประเภทดาบ 2 มือเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องขอเน้นย้ำเลยเฉพาะอาวุธประเภทดาบ 2 มือเท่านั้น ตอนนี้เนี่ย ability ผมได้ครบหมดแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 26 ท่านะครับ วิธีการในการสะสมหรือปลดล็อกท่าต่างๆเนี่ยมันไม่ยากครับสำหรับตัว ability นะครับ เพราะว่าเหมือนเราผสมท่า 2 ท่ามันก็จะได้รวมเป็น 1 ท่าอะไรประมาณนี้เนี่ย มันจะเป็นท่าใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ถ้าสมมติว่าเกิดใครปลดล็อกท่าไหนไม่ได้ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บ Wikipedia หรือตามเว็บของเมืองนอกก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ยากครับสำหรับตัว ability ตัวที่ยากครับคือตัวที่เป็น Special Technique นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะยากตรงไหนครับ มันจะมีบางท่านะครับที่เราจะต้องทำการผสมท่าเนี่ยสองท่าสามท่าอะไรประมาณนี้เนี่ย ซึ่งตรงนี้ตอนแรกผมก็งงว่า เอ้ยแล้วเราจะทำยังไงถึง เราจะได้พวก skill เรียกว่า skill หลังๆอะไรประมาณนี้นะครับ skill เรียกว่าเป็น skill ที่แบบท้ายๆเนี่ยประมาณ 3-4 ท่าท้ายเนี่ย มันต้องรวม ability หรือ skill ของ ability เนี่ยทั้งหมด 3 ท่า 4 ท่าเป็นอย่างน้อยนะครับ ประมาณนี้ มันก็เลยทำให้ผมงงๆว่าจะทำยังไง ซึ่งผมไปหาข้อมูลมานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอ อธิบายเรื่องเกี่ยวกับท่าไปเลยแล้วกัน อย่างบางท่านะครับ ตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าจะเป็นท่านี้เนี่ยเราต้องการทั้งหมด 3 ท่า 4 ท่าก็แล้วแต่นะครับ เราเนี่ยจะต้องทำการใช้ท่านั้นๆครับ โดยที่พยายามใช้ให้ตรงกับจำนวนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลของทางผู้พัฒนาเกมหรือข้อมูลต่างๆเนี่ย ของ Official เนี่ยจะไม่มีเปิดเผยมานะครับ ว่าแต่ละท่าเนี่ยต้องใช้ กี่ครั้งนู่นนั่นนี่ แต่ว่าผมไปค้นเจอครับ มีอยู่เว็บหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาไปหาข้อมูลมาแล้ว น่าจะเป็นเว็บบอร์ดครับ ว่าแต่ละท่า เราควรจะต้องใช้อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับ ตรงนี้ผมลอง test ดูคร่าวๆเนี่ยก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ว่า ถือว่าเป็นแนวทางได้นะครับ สรุปแล้วกันสิ่งที่เราจะดูหรือว่าค้นหาข้อมูลได้นะครับ ในแต่ละท่าไม้ตายเนี่ยเราจะสามารถดูได้ว่าท่านี้เกิดจากการใช้ ability ท่าอะไรผสมกันบ้างนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องกดเรียกว่ากดปุ่ม X ปุ่ม Y ในการใช้ทีเดียวนะครับ เราเรียกว่าสะสมไปทีละท่าก็ได้นะครับ อย่างเช่น เราจำเป็นต้องใช้ท่า flip kick อะไรประมาณนี้ครับ เราก็ใช้ flip kick ไปอย่างเดียวก็ได้นะครับ สะสมไปเรื่อยๆ มันก็จะทำการปลดล็อกท่าไม้ตายพวกนี้มานะครับ และท่าไม้ตายต่างๆนะครับใน Special Technique เนี่ยสังเกตนะครับว่ามันจะมี ขึ้นเป็นสีเทาๆตรงนี้นะครับ เมื่อเราดูรายละเอียดนะครับ แม้ว่าจะเป็นท่าเดียวกันแต่บางครั้งนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้อาวุธนะครับ ให้ตรงกับท่านั้นด้วยถึงจะสามารถทำการใส่ skill หรือท่าไม้ตายนั้นๆได้นะครับ อย่างเช่นท่า Rising Crush เนี่ยสำหรับท่านี้นะครับมันจะเป็นสำหรับอาวุธนะครับ ขวาน 2 มืออะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นขวาน 2 มือนะครับ เราก็ในแต่ละท่าเนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าท่านี้เนี่ยนอกจากอาวุธประเภทไหนแล้วนะครับ ก็จะบอกพวก range hit อะไรประมาณนี้ด้วยว่าระยะในการโจมตีเนี่ยเป็นระยะใกล้ระยะไกลอะไรระยะปานกลางอะไรประมาณนี้ครับรวมไปถึง damage นะครับ damage เนี่ยจะมีตั้งแต่ผม ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นตั้งแต่ minor นะครับ minor major extreme นู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น damage คร่าวๆนะครับ โอเค แล้วก็นะตอนนี้เนี่ยผมน่าจะเลเวล 10 เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยก็เลเวล 10 เช่นเดียวกันนะครับ ก็เหมือนประมาณว่า ฟาร์มท่าไปเรื่อยเนี่ยมันก็เลยทำให้เลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาต่อกันในภารกิจใน EP นี้ครับ เป็นภารกิจที่ผมหาข้อมูลมาแล้วไม่ยากนะครับ เราก็เนื่องมาจากว่าเป็นภารกิจที่ใช้เวลาน้อยมากๆนะครับ ยิ่งเราผ่านภารกิจใน EP ที่แล้วมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นภารกิจใน EP ที่แล้วเนี่ยก็คือการที่เราบุกไปยังเมืองกาโต้นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็ยังคงไปเมืองกาโต้อยู่เช่นเดิมนะครับ ถ้าเยี่ยมกันได้นะครับใน EP แรกเนี่ยรู้สึกเป็น EP แรกเลยนะครับ ในการทำภารกิจในเกมนี้ก็คือตัวละครที่เป็นพ่อค้าที่เป็นรูปกระต่ายครับ หรือที่ชื่อว่านิโคโรนั่นเอง วันนี้เราก็ต้องมาทำภารกิจ เรียกว่าการค้าของนิโคโรอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่รอบนี้นะครับให้เราตรงมายังเมืองกาโต้แล้วก็เข้าไปในร้านขายอาวุธ item ต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีนิโคโรนะครับอยู่ในร้านเราก็ไปคุยกันนิดนึงครับ โอ้ สวัสดี พอดีฉันมาที่กาโต้เพราะว่าฉันต้องการจะมาเก็บ green ball bug นะ green ball bug เดี๋ยวต่อไปผมคิดว่าเราจะขอเรียกเป็น green ball แล้วกันผมไม่รู้ว่ามันคือแมลงอะไรนะครับ เราก็แค่ ม้วนมันแล้วก็เอามันไปนึ่ง แค่นี้มันก็จะได้ ขนมที่อร่อยแล้วแหละ เจ้า green ball เนี่ยมันอยู่ในกาโต้มันกิน น่าจะเป็นมูลนะครับ มูลจากนก แคนคูนหรือแคนคันแคนคูนนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ มันกินมูลของนกแคนคูน แล้วมันก็ ทำให้โตขึ้นอย่างสวยงาม แล้วก็จุยซี่มากๆเลย ก็คือสรุปว่ามันอร่อยมากๆนั่นเองครับ แต่ว่าการที่จะผ่านไปยังจุดนั้นได้เนี่ย เราจะต้องทำการผ่านถ้ำไปก่อนนะ ฉันอยากถามว่านายอยากจะไปเก็บเจ้า green ball กับฉันไหมล่ะ ก็สามารถตอบได้ครับ ตอบ yes ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันคือภารกิจของเราเรียบร้อยแล้ว green ball เนี่ยมันจะมีคุณภาพมากที่สุดเลยก็คือตอนที่แบบกินแบบเก็บสดๆใหม่ๆเลยนะ โอเคแล้วเราก็ได้นิโคโรมาเป็นพวกพ้องอีกหนึ่งรอบครับ เราก็เป็นการเปิดภารกิจครับ ธุรกิจนิโคโรแบบผิดปกติ ใน EP part ที่ 2 นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกมาแล้วว่าเราจะต้องทำการเดินผ่านถ้ำนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเกิดเราเนี่ยเคยเล่นในภารกิจก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตัว The Flame of Hope เนี่ยก็คือเราผ่านตัวถ้ำไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อเรามาอีกครั้งนึงเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะมาเริ่มต้นที่ถ้ำใหม่ หรือเราจะตรงไปยัง น้ำตกเลยนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นน้ำตกไปนะครับ จะประหยัดเวลามากๆครับ หรือถ้าสมมติว่าเกิดใครยังไม่เคยเล่น ก็สามารถเดินผ่านน้ำตกได้ครับ เดินมั่วๆก็ได้ครับยังไงก็หาเจอครับ โอ้ที่นี่นั่นเอง โอเคแล้วก็ตอนนี้จะเห็นว่านิโคโร่นะครับมันก็พยายามตามหาเดี๋ยวผมขอคุยกับมันก่อนสามารถคุยได้หรือเปล่าวะ โอ้รอเดี๋ยวก่อนรอเดี๋ยวก่อนรอก่อนสิ ไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังเก็บพวกมันอยู่นะ โอเค ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก็อาจจะประมาณสักนาที2นาที ซึ่งเราสามารถเดินไปที่อื่นก่อนได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์นิดนึงละกันนะครับจริงๆเราเคยไปมาแล้วรอบนึงนะครับ เป็นจุดที่เราเจอ ตัวอะไรนะ น่าจะเป็นแซนดรานะครับ เป็นคนที่ขโมย พวกอัญมณีต่างๆไป แล้วก็ด้านนี้ครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นรังของนกโคคูนนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ด้านบนของน้ำตกนั่นเอง ซึ่งเมื่อนกโคคูนมันทำรังตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีการถ่ายมูลนู่นนั่นนี่ลงไปด้านล่างครับ และมันก็ทำให้แมลงตัว green ball เนี่ย สามารถใช้ มูลของนกโคคูนนะครับในการเจริญเติบโตได้ ตรงนี้เราสามารถยืนรอเฉยๆก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมายืนรอแถวๆนี้แล้วกัน ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ หรือเราจะไปเรียกว่าผจญภัยในถ้ำก่อนก็ได้ แต่ว่าตรงนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวตัดกันมาชมอีกทีหนึ่งตอนที่มีเหตุการณ์หรือว่ามาพอดีเลยครับ โอเค ไม่ต้องตัดละ ก็จะเป็น fairy นะครับ มาอยู่ตรงนี้ เราเข้าไปคุยกับ fairy ครับ นี่พวกเธอกำลังทำอะไรอยู่นะ สามารถตอบได้3อย่างครับ คือกำลังเก็บ green ball นะครับ หรือว่าตัวเราเนี่ยกำลังรอนิโคโร่นะครับ หรือไม่ได้ทำอะไรครับยืนเฉยๆ ก็ผมขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันว่ากำลังเก็บ green ball นะครับ ตรงนี้เนี่ยการตอบคำถามไม่มีผลอะไรนะครับโอ้จริงๆแล้วงั้นเหรอ นิโคโร่ก็เลยสงสัยครับว่าเอานายกำลังทำอะไรอยู่นะนี่นายกำลังขวางทางฉันอยู่นะ เราก็สามารถตอบได้อีกครับว่าอ๋อพอดีว่าตอนนี้ฉันกำลังคุยกับ fairy อยู่นะหรือว่าฉันไม่ได้ทำอะไรฉันแค่กำลังรอนายอยู่เฉยๆหรือนิ่งๆเงียบๆตอบว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็พูดความจริงไปก็ได้ครับว่ากำลังคุยกับ fairy อยู่นะครับ fairy งั้นเหรอ นี่นายประสาทร้อนไปหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นจะมีอะไรเลย แล้ว fairy ก็หายไปครับอ่ะโอเคเรียบร้อยเอานี่ไปซะอันนี้สำหรับนายนะ เราก็จะได้เป็นขนมปัง green ball นะครับไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นขนมปังเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเขาเขียนผิดหรือเปล่าเป็น bug นะครับ green ball ผมขอแปลตามนี้แล้วกันว่าเป็นขนมปัง green ball นะครับ เราก็ได้เป็น artifact มาด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับเป็น artifact ที่มีชื่อว่า Broken Door นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณนายนะอันนี้เอาไป500อย่างดีนะครับเนี่ยที่มันให้เรา500ไม่เหมือนกับ ในภารกิจก่อนหน้านี้ที่มันถ่ายตังเราด้วยนะครับคืออยู่ดียัดของเราแถมมาถ่ายตังเราด้วยแล้วก็จบเรียบร้อยครับสำหรับใน EP นี้นะครับต้องไม่ใช่ EP นี้ต้องบอกว่าภารกิจนี้นะครับเป็นภารกิจที่ง่ายมากๆครับก็จะเป็นการเก็บ artifact ที่สำคัญอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเรากลับมาที่บ้านครับอ้อเดี๋ยวก่อนนะตอนแรกผมบอกว่าผมจะไปเก็บพวกผลไม้อะไรพวกนี้หลังไมค์ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่เป็นไรไหนๆก็มาได้นะผมกลัวลืมไม่ได้เก็บตั้งแต่รอบที่ แล้วครับก็คือไม่ได้เดินไปเก็บเลยไม่รู้โตหรือยัง เดี๋ยวขอดูนิดนึงครับว่าโตหรือยังโตหรือยังโตแล้วนี่นะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนละกันครับตรงนี้ได้เป็น กระหล่ำปีอะไรสักอย่างหนึ่งปึ๊บ โอเคอันนี้เป็นนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราต้องให้ตรงๆโอเค อันนี้เป็นพายโอครอกนะครับน่าจะเป็นสับปะรดนาฬิกาหรือนาฬิกาสับปะรดสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อันนี้เช่นเดียวกันครับเหมือนไอ้ ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยมันไม่โตสักทีนะครับเดี๋ยวผมขอลองเก็บดูก่อนว่า คือบางทีแล้วว่าเวลาที่เราผสมเมล็ด ต่างสายพันธุ์เนี่ยบางทีมันจะได้พวกผลไม้แปลกๆมานะครับซึ่งบางทีแล้วอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า เก็บได้ไหม อันนี้น่าจะ โอเคยังไม่โตเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน เรามาคุยครับหลังจากที่เราใส่ผลไม้ไปในรอบแรกนะครับเราจะได้พวกเมล็ดพวกนี้คืนมานิดหน่อยนะครับปึ๊บ โอเคเราก็มาให้เมล็ดเหมือนเดิมนะครับและเนื่องจากว่าผมเนี่ยไปทำการฟาร์มเมล็ดมานะครับลองดูเมล็ดตอนนี้ครับได้ big seed นะครับ50ได้ small seed 34ได้ long seed นะครับ16โอเคผมจะใช้ไอที่มัน basic basic ไปก่อนละกันนะครับเราก็ small seed ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับเราก็กลับมาใหม่ผมอยากจะใส่อีกผมไม่แน่ใจว่าผมใส่ไปทั้งหมดกี่รอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนิดนึง small นะครับ แล้วก็ long seed เขาบอกว่าตอนนี้เหมือน โอเคเหมือนไม่มีที่ช่องว่างแล้วนะครับเรายังคงจะให้เมล็ดเขาอยู่ไหม no ครับ no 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 เดี๋ยวผมขอลองแค่อันเดียวแล้วกัน ปึ๊บ ก็เป็น long seed ไปแล้วกันครับ โอเคอีกอันนึงนะครับสมมติว่าถ้าเราอยากให้แค่อันเดียวเนี่ยให้เรากดเลือกมาที่อันนี้นะครับ ก็จะให้แค่เมล็ดเดียว โอเคเรียบร้อย เราก็ลองคุยกับเขาได้ไหมโอเคถ้าสมมติว่าเกิดเราให้จนแบบเต็มที่ไม่สามารถให้ได้เลยหรือไม่มีช่องว่างในการให้นะครับ ต้นไม้เนี่ยก็จะบอกว่าอ๋อพอดีว่าตอนนี้ฉันอิ่มแล้วแล้วก็มันไม่สามารถจะมีพลังมานาเนี่ยเพียงพอสำหรับให้เมล็ดมันเติบโตมาเป็นผลได้แล้วนะ โอเคแล้วก็ตอนนี้เราไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เราติดอยู่โอเคต้องกลับไปคุยกับน้องกระบองเพชรนั่นเอง ปั๊บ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  แล้วก็หลังจากที่ผมไปฟาร์มคือผมมาไปฟาร์มแค่จุดเดียวนะครับในไฮเวย์มันก็เลยทำให้ยังไม่เจอใครซึ่ง ถ้าสมมติเกิด EP ไหนสัก EP นึงเนี่ยเปิดมาแล้วเจอสัตว์เลี้ยง ตัวใหม่ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมอาจจะไปหาหลังไมค์ เจ้าแมลงตัวน้อย อ๋อโอเคผมก็งงอยู่มันเกี่ยวอะไรกับแมลงไอตัว green ball นี่มันคือแมลงนะครับเป็น green ball bug โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ตัวไดอารี่เนี่ยจะพูดถึง แมลงตัวน้อยว่ายังไงบ้าง โอเคNiccolo's Business นะครับอยู่ไหนวะอันนี้ไม่ใช่ โอ้ไกลเลย45นะครับเป็น part ที่2ครับเขาบอกว่า เจ้า green ball เนี่ยมันดูเหมือนมาดูคล้ายๆกับตั๊กแตนแต่ว่ามันไม่มีปีก มันดูแล้วไม่ค่อยน่าอร่อยไม่ค่อยน่าอร่อยเท่าไหร่นะสำหรับฉันน่ะ อยากกินปลาเป็นอาหารค่ำมากกว่าอันนี้มาน่าจะหมายถึง น้องกระบองเพชรนั่นเองนะครับโอเคใน EP นี้เนี่ยอาจจะสั้นสักนิดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นต่อเรื่อยๆเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับมาดูกันว่าภารกิจต่อไปคือภารกิจอะไรนะครับก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ